เอารุยรุยจารโอ๋เหยียบเหยียบโอ้ยเปิดปทุนครับ วันนี้จารโอ๋มาแบบเปิดปทุนยังไม่ได้ใส่ฝาท้ายด้วย แล้วก็อยู่กลางป่าครับ อยู่ณ ป่าแห่งใดแห่งหนึ่งของเมืองไทย นะครับลอกหน้าครับเอาดินไปกั้นฝายครับผม นะครับงานหลวงครับ งานชลประทาน แต่ว่าอยู่ไกลไกล นะ ไก่อีหลีอีหลอว่าสันว่า <laughs> นะครับ นี่ก็ อยู่เขตพื้นที่อำเภอละหานทรายนะพี่น้อง ละหานทรายหรือบ้านกรวดไม่รู้รอยต่อ แต่ผมก็ต้องเดาเอาไปก่อนนะ ใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยว่าอยู่แถวไหน แต่รู้แต่ว่า ฝั่งซ้าย ตี16แล้วครับแถวหนองไม้งามแถวตะลุงพุกงอนไก่นะโซนเดียวกันเขาเรียกแถวเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรแต่ที่แน่ๆก็ขึ้นกับตำบลหนองไม้งามตำบลหนองไม้งามนี่ขึ้นกับอำเภออะไร ขึ้นกับอำเภอบ้านกรวดหรืออำเภอ ละหานทราย ใครรู้ก็ช่วยตอบด้วยเด้อ นะครับ ไปแล้วนุ่นชบอยทอทง นะครับแล้วก็ จานโอออกไปแล้วครับ หลังจากทานข้าวกันเสร็จครับก็สู้งานกันต่อครับ ชีวิต คนขับรถ นะ ไม่ว่าจะเป็นขับรถดำกับแมคโครนะครับ อยู่ด้วยกันอาศัยซึ่งกันและกัน หลังจากที่จมครับผมจมก็ต้องขอบคุณน้องๆทีมงานนะ ที่ ช่วยผมเอาขึ้นจนขึ้นได้นะครับ ไม่ทิ้งกันนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นจากพี่ๆน้องๆ FC แล้วก็ จากน้องๆทีมงานร่วมกันนะ ถึงผมจะไปก่อนนะครับผมไปก่อนหลังจากที่ผมจมแล้วผมขึ้นมาได้นะครับ กลับมาถึงผมก็ต้องเข้าใส่ดินคนสุดท้ายนะผมให้เกียรติน้องๆเพราะว่า เขาไม่จมเขาเอาผมขึ้นนะครับเขาเอาผมขึ้นหลังจากที่เอาผมขึ้นได้ก็ ถึงผมขึ้นได้แล้วผมกลับมาก่อนก็จริงนะครับผมก็ให้เขาเข้าใส่ดินก่อน เพราะว่าเรา ได้รับความช่วยเหลือ นึกว่ามันยุบลง มันเอียงยุบลงไปเลยอะ ตรงดินตรงนี้มันเปียกนะครับ เนี่ยรถมันเอียงไปข้างหนึ่ง เมื่อกี้ตกใจหมดนึกว่าดินมันยุบครับ แล้วก็จะไปที่เทตอนนี้ที่เทรถไถก็ยางรั่วไม่รู้ว่าเท่าแก่เอา ยางมาทิ้งไว้ให้ยัง ก็มันจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่ารอบเฟืองมันเร็ว เวลาออกจากจุดที่รถยืนอยู่นะครับ พอออกตัวมันก็ต้องกดคันเร่งนิดนึงถ้าเป็นดินนุ่มๆนะแต่ถ้าดินแข็งๆนี่ก็โอ้สบายครับ แค่ถอนคลัตช์ก็ไหลปื๊ดเลยแหละไม่ต้องไปกลัว ว่ารถจะออกไม่ได้ เนี่ยตรงเนี้ยตอนนั้นผมวิ่งตามตูดเสี่ยบอยวิ่งวิ่งไปจมฟึบเลย เพราะว่ารอบผมมันเร็ว ผมต้อง กดนิดนึงนะครับ เจอที่นุ่มๆมันต้องกดนิดนึงกดคันเร่งนิดนึง ใจผมไม่อยากจะกดคันเร่งหรอก แต่น้ำมันมันดีอย่างคือเครื่องยนต์อีซูซุเนี่ย ผมต้องยกความดีความชอบให้เขาเลยเรื่องประหยัดนะครับ ตอนนี้รถรอบเฟืองเร็วที่วิ่งอยู่ที่นี่ก็จะมีเจ้าอาร์มกับผม2คันเป็นรอบเฟืองเร็ว สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีเด้อแถวนี้ ต้องนู่นแหละครับไปถึงที่เทถึงจะมีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ดีอย่างรถ จอดอยู่ที่นี่ก็ได้จอดในร่มกันหมด นี่เขามาเก็บยางครับ เขามาเก็บขี้ยาง รายได้ที่ชาวสวนยางเฝ้ารอก็คือวันที่ได้ แกะขี้ยางนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่เทสวนปาล์มเลยครับ ไปกันเลย โอ้นี่คนที่เขาเก็บขี้ยางอยู่ที่สวนที่ผมจอด แกเก็บ2ที่เลยครับโอ้ สวนแกหมดบ่ เยอะเด้นี่ โอ้เต็มรถนู่นแหละผมว่านะ2สวนนะ แถวนี้ก็จะมีสัญญาณหน่อยนะครับโทรศัพท์เมื่อคืนนี้พากันมาจอดนอนอยู่ที่นี่ครับกับทอทง กับเจ้าอามเนี่ยทางโค้งนี่แหละ มันจะมีพื้นที่โล่งให้จอดอยู่ นะ พวกเราอยู่กันแบบคนไม่มีบ้าน <laughs> นี่ครับมาจอดนอนอยู่ตรงนี้ครับเมื่อคืนเนี่ย แถวนี้ก็จะมีสัญญาณเส้นทางนี้ก็โอ้โหดจริงนะครับ เหมือนเส้นทางมรณะเลย ก็ใส่เกียร์ว่างลงไปครับชันนู่นแหละ ทิ้งดิ่งลงไปเลย พากันทำทาง หลังจากที่มันโดนน้ำเซาะนะครับ ผมว่าถ้ารถ6 ล้อวิ่งกันสักพักหนึ่งก็ทางน่าจะกลับมาดี เพราะว่าเนื้อดินมันแตก มันก็จะแน่นทีเนี้ย เนี่ยรอยพวกผมเอาดินมาถมกันนะ เพื่อที่จะทำเส้นทางวิ่งนะครับถ้าไม่งั้นวิ่งไม่ได้แล้วก็วิ่งไกลครับถ้าอ้อมไปทางนู้น ทางออกวัดป่าเขาพินิจนั่นจะไกลมาก ก็เลยต้องตัดเส้นทางให้มันใกล้ลงโดยการที่ถมทางวิ่งนะครับ วิ่งเลาะป่ายางชาวบ้านเขาก็ได้ผลประโยชน์ร่วมครับโดยการได้ เส้นทางที่ดีกลับคืนมานะ เราไม่ใช่ว่า จะสร้างแต่ปัญหาเรื่องฝุ่นนะเรื่องดีๆเราก็มีกับเขานะครับ พี่น้อง คือเราทีมงานรถบรรทุกนี่เราไม่ใช่ว่าจะ มีปัญหาแต่เรื่องฝุ่นนะครับในการช่วยบำรุงรักษาเส้นทางเราไปวิ่งที่ไหนเราก็ทำทางให้ที่นั่นนะครับ เราไม่ได้วิ่งเฉยๆนะยกเว้นทางลาดยางกับทางคอนกรีต อันนั้นมันสุดกำลังที่เราจะได้ทำจริงๆเอา ไปครับไปที่ ป่าปาล์มกันเลย อันนี้ให้ดูเส้นทางที่วิ่งลงมาครับที่วิ่งใช้วิ่งลัดนะ ระยะทางก็ ประมาณ2 กิโลกว่าครับ ตอนนี้ก็มาถึงป่าปาล์มแล้ว มาจอด รอเทดินกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างครับ น้องๆก็รอกัน เทดินจารโอ๋ก็อยู่นี่ ถ้ามาตรงนี้ก็จะมีสัญญาณโทรศัพท์ให้ นี่หน่อย ตอนนี้ก็ <coughs> ยังไม่มี วี่แววของเท่าแก่เลยบ่ ตายแล้ว เท่าแก่เอายางรถไถไปป่าครับ อุ้ยใส่ไปเรียบร้อยแล้วนู่นเขาเอายางมาทิ้งไว้ให้แล้ว เอ๊ะไปว่าเขาซะงั้น <laughs> นู่นครับตอนนี้เหลาน้อยก็ใส่ล้ออยู่ครับ เหลาน้อยเอ้ย อย่าพึ่งเท่เด้อ ถอยเข้าไปก่อนอย่าพึ่งเท่ เดี๋ยวให้รถไถด่านก่อน แล้วก็ จ่อคิวไว้ครับจ่อหัวไว้ นะ ชีเปลือยครับ <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยเนี่ย ตูดไม่มี เดี๋ยวรอเหลาน้อยใส่ล้อให้เสร็จก่อนครับ เอาเสร็จแล้ว พอดีรถไถยางรั่วครับ ก็ต้องเฮ้ย ไม่เอาหางขึ้น <laughs> เราลืมเอาหางขึ้นครับ นี่แหละเดี๋ยวดันลงไปจุดนี้ก่อนครับขยายมุมนิดนึง ตรงนี้เพราะว่าจะได้ถอยง่ายๆ โอ้ ดินมันเหนียวครับ ปุ้ม กำลังดีอยู่ครับรถเครื่องดี นี่ เจอพลังดันของเราน้อยเข้าไป อันนี้น็อตอะไรวะเนี่ย น็อตอะไรใครขาด น็อตอะไรไม่รู้ครับ น็อตสลักอะไรไม่รู้ เดี๋ยวกลัว อันนี้กลัวรถเหยียบ ลื่นครับลื่นรถไถก็ลื่น ดินอย่างนี้ต้องเอาไปตากก่อน นะ ถ้าเป็นดินแบบนี้นี่ถ้าเป็นงานทำถนนนี่ไม่เอาเลย เหมือนที่ไปวิ่งที่กระสังดินเปียกนี่เขาไม่เอาเลยนะครับเขาให้ไปเททิ้งเลยตอนนั้นน่ะ เขาเลือกดินมากดินเปียกมีหญ้าติดไม่เอา เอาดินที่ร่วนซุย มามามา เว้ย โอ้ วู้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เช็ดฝั่งนี้เช็ดฝั่งนี้ ไปหักสวนหักสวน มันนัวมันนัว มามามา บอกแล้วมันลื่น เอามาดูว่าเสี่ยบอยจะออกได้ไหมครับ งานนี้ ลื่นครับ ไม่จมแต่ลื่น อันนี้ก็งานหนักของรถไถหน่อย เพราะดินมันเปียกครับ อ่ะต่อไปก็จารโอครับ เดี๋ยวบอกจารโอ๋ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ชิดฝั่งนี้แล้วหักเข้าอย่างเงี้ย มันลื่นเด้อ ตรงนั้นมันน่วม ตรงที่เหลามันดันอยู่อะ เอามาดูจารโอ๋ครับ มา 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 ตรง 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 ตรงมา ยก ยก อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆน้อง FC ทุกท่านมีความสุขกับการได้รับชมคลิปครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ